สวัสดีชาว Kids for the World นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรี เอ้ย กาญจนบุรี <laughs> อยู่กับพี่กัปตันนะครับ แล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ดูนะครับ ซ้ายมือเรานั่นคือ โอ้โห นี่ฮะ สองหัวรถจักรเลยนะครับ สองหัวรถจักรเลย โอ้ ตอนนั้นญี่ปุ่นเหรอ ฮะ นั่นนั่นนั่นทางนั้นน่ะ เขาเรียกอะไรนะ คิหะ คิหะหนึ่งแปดสามเหรอ โอ้โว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  นี่ทุกคน โอ้โห มีให้ดูเยอะเลยนะ กาญจนบุรี ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราดูของไอ้น้ำก่อน นี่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  ยาสวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน ดูดูดู นึกว่าเผาถ่าน <laughs> นึกว่าเผาถ่านนะเนี่ย โอ้โห ของแท้ของแท้ โอ้ย มันไม่ใช่ไอ้น้ำแล้วเนี่ยทุกคน อยากจะบอกว่า มันคือเผาถ่าน <laughs> เผาถ่านเลยแหละ เออ เผาไม้เลยแหละ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูไปดูไอ้นั่นด้วยนะ คีหะคีหะนะ มีควันขโมงเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาไม่ได้ขึ้นนะทุกคน จอดโชว์นะครับ
อันนี้คือ ใช้ฟืนเป็นเป็นเชื้อเพลิง
เหม็นมากเลย
อืม
ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ไอ้ที่เราไปวันก่อนมันเป็นน้ำมันเตานะฮะ ซี ห้าหกหนึ่งห้า
ก็รถดีเซลรางที่ผมพูดถึงนั่นแหละ
โอ้โห นี่ เราไปดูขี้หากัน ครับ เดี๋ยวเดินไปดูขี้หาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยเรามาดูขี้หาขี้หานะฮะ หัวรถจักรญี่ปุ่นนะครับ กัปตันบอกว่าเป็นขี้หาหนึ่งแปดสามพ่อไม่มีความรู้เรื่องรถไฟเลยนะฮะ บอกไว้เลย พ่อไม่มีความรู้เรื่องรถไฟนะทุกคน มีแต่กัปตันเขาชอบนะครับ อ่า อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ เนี่ยทุกคน ดูแบบ ใหญ่โตมากเลยนะ ดูแข็งแรงดู สวยหรูหรานะครับ ดูเรียบๆหรูหราดีนะฮะ เนี่ยหือ มันภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนเนี่ย นนรถจากไอ้น้ำเราอยู่ทางโน้นนะครับ ควันขโมงเลย ควันขโมงเลยนะครับ เออ ตอนนี้ นี่ที่เรานั่งมาเที่ยว การนะฮะ เป็นอันนี้ของไทย อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นหรือจีนเนาะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น โอ้โห นี่เขาทำเหมือนเป็นแบบ หุ่นยนต์เลยนะฮะ ดูเดี๋ยวมีจมูก มีตาครบเลย ทางนี้น่าจะปากนะเนี่ย เออ นะฮะ ถ้ามีโอกาสใครได้เคยขึ้นนั่งหรือว่าได้สัมผัส ตัวเป็นๆนะครับ ลองมาคอมเมนต์กันดูนะฮะว่าเป็นยังไง ตรงนั้นเป็นที่คนขับก็คือแบบชัดเจนเลยแยกส่วนออกไปเลยนะครับ สูงกว่าเพื่อนเลย อ่า สวยนะครับ สวย ขอสัมผัส สัมผัสดูหน่อยนะฮะ เนี่ย ขอรูปๆคำๆนะครับ เนี่ยมีเลขด้วย เผื่อใครเอาไปแทงหวย <laughs> โอ้โห เนี่ยดูล้อดูรางครับ โอ้ ไม่เดินไปแล้วไกล นะครับ นี่ อันนี้ถ่ายยาวเลยนะครับ ไม่ได้ตัดเลยนะฮะ นี่ ครับผม สวยงามนะครับ เทียบกับของไทยนะครับ นี่ นะฮะ สวยมากเลย ใหญ่โต ใหญ่มาก มันวิ่งรางปกติได้ไหมเนี่ย
ได้
ราง กี่เมตรนะเนี่ย หนึ่งจุดห้าเมตรเหรอ
ถึง ถึงแม้มันจะแบบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์อะไรไม่รู้อะ แต่ ช่างไรก็สามารถ
อืม ช่างไทยเอามาก็
กดดันเพลาล้อ
เอามาทำให้มัน วิ่งในรางของไทยได้เนาะ เนี่ย สวยครับ สวยมากเลย ใบปัดน้ำฝนคู่ด้วยนะฮะ ข้างบน นี่ สองข้างก็ใบปัดน้ำฝนสองข้างเลย สวยครับ สวย ส่วนโน่นก็นั่นแหละฮะ ตามที่เห็นนะครับ โอ้ ควันกระโมงเลยนะฮะ เออ อยู่ใกล้ไม่ได้หายใจไม่ออกนะครับทุกคน ก็เลยเดินออกมาไกลหน่อย นี่นะฮะ คือเสน่ห์ของรถไฟนะครับ
ก็
คนที่ชอบก็ชอบนะครับ มัน สุมฟืนใส่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
หายใจไม่ออกเลยอยู่ใกล้ เออ แบบควัน ควันฟืนนะฮะ ควันจากฟืน
พ่อไปหาลองไปขึ้น
เขาน่าจะไม่ให้ขึ้นหรือเปล่า อ่า โอเคครับผม